ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือกับอยู่หอหงข้องเดียวกำสั่งกันนี่บ่เหลียวแลตาต้อคือกองไม้มาป้องขอฟ้ามาบังนั่นแล้ว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทางบ้านเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหา FC และพี่น้องท่านผู้ชมสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ มื้อนี้น้องยงสิมีเมนูหอยพี่น้องมื้อนี้มีเมนูหอย เป็นหอยอันหอยนานี่พี่น้องหอยนาเมื่อคืนฝนตกเนาะน้องยงไปหาไต่กบไต่เขียดแต่ว่าได้พี่น้อง แต่ว่าได้หอยเนาะก็สิได้มา กินลาบหอยมื้อนี้ลาบหอยพี่น้อง ลาบหอยอันหอยนาเนาะพี่น้องเนาะหอยนาแต่หน่วยเป็นไงคือสมัยเก่าเนาะพี่น้องน้องยง ต้มแล้วก็แกะหัวออกมาเนาะพี่น้องมีผักแพรว ผักกินกับผักแพรว บักใส่ พริกกระเทียมนิดหน่อยเนาะครับเนาะ มาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อเอายับเข้ามาพี่น้องบาดนี้มา บ่เป็นการเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อพี่ข้าวเหนียวพี่น้องอ้าว นวลพี่น้อง โอ้ พี่น้องหอย หอยไง ผักแพรวพี่น้อง หอมเห็น หอมบักขัวพี่น้อง ลองลาบใส่ กล้วยอ่อนพี่น้อง กล้วยอ่อนตะไคร้ บักนาวพี่น้องเนาะ แล้วก็เครื่องหอมต่างๆนะครับพี่น้อง ใส่พี่น้อง ผมจืดเลยพี่น้องเลย นี่ หาแต่กบก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้หอย กินลาบหอย พี่น้อง ผักอีเลิศพี่น้อง หน่อยเขา หน่อยไง ฝีมือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ คักอยู่พี่น้องเอ้ย คุยบ่ติดพี่น้อง ไม่อยากพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย สอดสดเนาะพี่น้อง กินไปเรื่อยพี่น้อง บ่ต้องฟ้าวเนาะ สด ไอ้คนพี่น้อง ลาบหอยพี่น้อง โอ้ โห ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวอ่อนพี่น้อง เปรี้ยว ลาบใส่กล้วยอ่อนเนาะพี่น้อง ตะไคร้ คุยกับว่าถืกแล้วพี่น้องเด้อ มึนพี่น้อง โอ้ย ไง เยี่ยมพี่น้อง คักอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าวได้แซ่บขนาดพี่น้อง ไปไต่กบก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไต่เต้าหอย ฝนตกแห้งหอยออกพี่น้อง เขาเศร้าได้อพี่น้องได้อมั้ย เขาง่ายพี่น้องเขาง่ายเขาเศร้า ใส่หยาบพี่น้อง แค่ตู้เย็นมาโดนเนาะพี่น้องเนาะ ยกจัด หอยกันพี่น้อง จะลาบหอยก่อน ข้าวคั่วคั่วไหมพี่น้อง พริกข้าวคั่วเรื่องข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลาบเป็ดก้อยจังหอมเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาไปซื้อมาสิมัน เขาเจ้าเฮ็ดไว้โดนเนาะพี่น้อง หอยนี่มื่นเนาะพี่น้องหอยจะมื่น คุยบ่ติดพี่น้อง สดเอาพี่น้อง กินมาพี่น้องเนาะกล่องมา ขออนุญาต พี่น้องเลย พี่น้องหัวนี่พี่น้องต้องยกสิคุยเนาะพี่น้องเนาะเอา โอ้ หัวใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย หัวขาวจานผ่านเลยพี่น้อง โอ้ เอา พี่น้องโอ้โหงี้ ปากลมหมดนะพี่น้อง อันปากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะอายุหลายดอกปากก็น้อยเท่าดอกพี่น้องเอา บ่หั่นเนาะพี่น้องก้อยเป็นหัว ก้อยเป็นหัวเป็นหัวเลยพี่น้อง ยามพี่น้อง FC พี่น้องผู้ชมเบิ่งสิเนาะพี่น้อง ก็สิบ่เห็นหัวหอยเนาะครับเนาะผู้ชมก็เลย บ่หั่นพี่น้อง โอ้พี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนพี่น้องมีกระเทียมพี่น้องมีกระเทียมมีเบอ่อนตะไคร้พี่น้องตะไคร้หั่น ขอโทษอภัยพี่น้อง เป็นหวัดหน่อยๆพี่น้องเอ้ย สากฝนมาขึ้นพี่น้อง กินมาไว้เนาะพี่น้องกินมาเฝ้า กินอยู่สวนพี่น้อง อยู่ครัว ครัวปลากล้วยพี่น้อง เขาอยากเลย โน่ ตากฝนพี่น้องเป็นหวัดอ่อนๆพี่น้องเอ้ย คักพี่น้อง โอ้พี่น้อง หัวยังไงพี่น้อง มือคุยไปติด ใส่ ใส่พี่น้อง เอา ซดเอาพี่น้อง ตัวอิ่มพี่น้อง เอ้า คำสุดท้ายครับเนาะ ยามเช้าพี่น้อง นี่อิ่ม ส่ำนี้พี่น้อง พอหอมปากหอมคอเนาะ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าจั่งติดตามคลิปลุงยงใหม่นะครับเนาะ จะสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลุงยงลืมไมค์พี่น้อง ไมค์อยู่พี้ บ่ได้เอามาเสียบ ข้อเสียนะพี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามลุงยงกันเด้อครับเด้อ คลิปเล็กน้อยนะครับเนาะ ลาบหอยพี่น้อง เอ้า คลิปหน้าจั่งค่อยติดตามใหม่ครับ สุดท้ายนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง